Empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way.
ครับผม
So I'm taking six shots till I'm feeling okay.
เสียงไมค์เบาไปป่ะ
I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
ไมค์เบาไหมเบาเบาหรือเบา เบาไหม
So I'm taking six shots, all straight to the face.
ผมมาคนแรกครับมา คนสามนะ
I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed.
เป็นผู้ครับเดี๋ยวขอทะเลาะอะไรกับโทรศัพท์
Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough.
สวัสดีทุกคนด้วยครับที่ต้อนรับคนเข้า สู่ stream ไลโอด้วยฮะ ไม่รู้ว่าเสียงดัง ไป
We're all adequate, graduate.
อะไร มาเลยตอนนี้ผมอาบน้ำอยู่อ้าวทำอะไรในห้องน้ำเนี่ย <laughs> โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับคนเข้าสู่ stream ไลโอฮะ อยู่กับ Grow a Garden กับวันที่2ของการที่ไลโอเล่นแบบนี้นะฮะ คนอื่นเขาแบบ ของโคตรโหด เราจะอยู่เซิร์ฟธรรมดาหรือเราจะไปอยู่เซิร์ฟยังไงดีเนี่ย เอ้ยอะไรอะเนี่ย มันคือเม็ดอะไรอะ blueberry seed เหรอ carrot seed ปลูกทิ้งไปแล้วเม็ด มันคาในตัวนะเดี๋ยวมาโอเคครับผมโอเคครับ โอ้แม่งแบบพุดๆออกมาเลย มันโดนน้ำไม่ได้จริงเหรอแครอทอะ โดนน้ำที่มันโผล่เลย แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอไล่ quest ด้วยครับผม เดี๋ยวนะไม่มีเสียงเกมป่ะเกมเนี้ย อ๋อมีเสียงเกมแต่มีเสียงเพลงเนาะ โอเคปิดเสียง audio ไปครับเราจะเปิดแค่เสียงนี้ไป โอ้โห เสียงมันก็ได้อยู่นะ ขอเบาไว้ก่อนนะไม่รู้จะโดนลิกหรือเปล่า สักประมาณนี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเปิดเอาไว้ แฮ่ว่าไงเจรอน ว่าไงเจรอน ว่า ปิดใจละ ปิดไปเลยละเสียง audio <laughs> quest มันได้ seed pack ไม่รู้มันได้อะไรอ่ะ seed pack มันทำอะไรได้ก็ไม่รู้อ่ะ รู้แค่ว่ามันให้เก็บเบอร์รี่100 อันอ่ะ โอเคว่ามันเล่นเบอร์รี่นะแต่ว่าเล่นเป็น bamboo ไปเลย เปิดเทอมแล้วเอ้ยจริงพี่ครับไม่เล่นรางตายเหรอวันนี้มันเพลียๆมาครับผม มันเพลียๆอยู่ตอนนี้เลยไม่ได้อยากเล่นเลย เล่นไปเดี๋ยวหลับคา stream ทำไงล่ะ ไอ้มันรีแล้วเว้ยมันรีแล้วเว้ย เดี๋ยวก่อนซื้อต้นบลูเบอรี่ไปก่อนนะ watermelon bamboo bamboo ซื้อไปเลยอุ๊โกโก้ออก2.5 ล้านมา สวย สวยสวยสวยโกโก้ออกโกโก้ออก พี่อีกหนึ่งวันหนึ่งวันนี่คือเปิดเทอมใช่ไหม เอ้ยแล้ว moonlit ด้วยว่ะ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยมาขอแบบเบิ่มเบิ่มนะฮะ สักครู่ครับขอโยน น้ำใส่เลย โอ้โหเหี้ยแน่นๆ โคตรเอาเรื่อง อันนี้คือ blueberry seed นะโอเค พี่ มาเลย เว้ยเลยเว้ยเลย ซื้อแล้ว ซื้อแล้ว พี่ซื้อไปแล้วพี่ซื้อไปแล้ว ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้วโกโก้ ไม่พันดีจริงๆจ้ะ เปิดประเดิมมาที่ได้โกโก้ก่อนละสวยๆแล้วนะ อันนี้คือติด frozen ใช่ไหม ไอ้นั่นไงเจอแล้วหนึ่งลูก moonlight ของฉัน ฉันจะขึ้นยังไงน่ะ ฉันจะขึ้นยังไงทางนี้แล้วกัน อึ๊บได้ moonlight หนึ่งอันโอเคสวยฮะ วีเหรอใช่ครับ ถูกต้องมันต้องวีสิไม่งั้นมันก็ใครไม่รู้อ่ะมันเข้าได้แค่6 คนเองนะ อะไร rainbow เหรอเฮ้ย เฮ้ยไม่เคยเห็น ลูกอะไรกันแนวเนี่ยมันคือลูกอะไรเนี่ย คืออะไร rainbow อะ แมงมะม่วง rainbow โอเคครับผม เดี๋ยวมี bamboo seed นั่นจะสักครู่นะครับเฮ้ยติด สวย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  เยี่ยมเลยเยี่ยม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 เราจะได้ quest เร็วๆไงเราจะได้ quest แบบเบิ่มเบิ่ม ติดอีกแล้ว bamboo reach moon reach มูพี่อะไรครับว่าไงครับผมธีรนัท ว่าไงครับ มีอีกไหม มองตามยอดมะพร้าวแล้วยอดมะพร้าวชอบติด ทุเรียนล่ะ ทุเรียนไม่ติดช็อก แอปเปิลก็ลูกใหญ่ขึ้น ก็ยังไม่มีอะไรแปลกๆนะ โอเค แล้วก็รูดบลูเบอร์รี่ฮะตาม quest ตาม quest เอ้ยเอ้าเดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ยยังไม่ทันโตแล้วโตเลยโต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  เก็บครับรู้เรื่องมามูลิต ดีจริงๆจ้ะ โอเค quest เราเสร็จแล้วใช่ปะ เพราะสำเร็จมันบอกมันให้ seed pack อะ แต่มานั่งทำเนี่ย ถึงพี่ไม่มี candy blossom แต่พี่มี moon blossom ทดแทนกันได้แต่พี่ไม่มีวันนี้น้องพรชนกด้วยครับสวัสดีครับ moon blossom แล้วมันจะหาจากไหนอะ <laughs> ไอ้นี่มันนี่ไม่สุดด้วยว่ะ แต่มันก็ moon นะเออกินได้เหมือนกัน ไป moon ไป หาซีเล่นเกมอะไรอยู่ครับ Roblox ครับ Roblox ได้ nice egg มาอีก3ฟองครับ สวยสวยสวย เราไปวางไว้ก่อนครับ3ลูก เราฟักเราฟักเราฟัก เราวางท่าไหนเดียท่านี้ละ1 2แล้วก็3นี่แหละ สอนเล่นกับพี่หน่อยครับอันนี้มันต้อง add เพื่อนอย่างเดียวครับเพราะเป็นเซิร์ฟวีนะ ไอ้ต้อง add เพื่อนอย่างเดียวครับมันเป็นเซิร์ฟวีนะ แล้วก็เล่น map อะไรอยู่อันนี้เป็น Grow a Garden นะผมเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นแนวปลูกผักประมาณนั้นนะครับสะสมประมาณนั้นเนาะ พิมพ์อะไร เราพิมพ์อะไร เพื่อนผมได้แมงปอ2ตัวดีครับอย่างนั้นนะดีแล้วล่ะใช่ปะตัวดีนี่ใช่ปะ หนูอยากรู้จังว่าเขา Live สดกันยังไงเหรอครับถ้าเป็น Live แนวตั้งมันจะปรับภาพอะครับในโปรแกรมเราอะครับประมาณนั้นพรุ่งนี้พี่เล่นเกมอะไรก็ดูก่อนแล้วกันเนาะประมาณนั้น แล้วจะเล่นกับพี่ยังไงก็ตอนแรกทุกที่ถ้าเป็น map อื่นก็จอยตามปกติอันนี้มันเป็น V เนาะ ก็ต้องสมัครสมาชิกครับผมเพื่อ add เพื่อนถาวรประมาณนั้นเนาะ เขาพิมพ์อะไรไม่รู้อะ <laughs> ไม่ก็เล่นกันคนละเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ครับเพราะอันนี้เซิร์ฟเวอร์มันได้แค่6คนเนาะประมาณนั้นเซิร์ฟเวอร์มันไม่เยอะครับอุ๊ยมีไข่ regen ขาย เอ้าไม่ใช่ regen นะ uncommon ปะโถผมถามเลยสดก็ได้โอเคครับ ชุดเกียร์ซื้ออะไรไอ้กระป๋องน้ำ มีอะไรอีกไหมไม่มีโอเค uncommon นะอันนี้ มันไม่แรงผมอะไรคือมันไม่แบ่งมันไม่แรงมันไม่แบ่งผมมันไม่อะไรอ่ะ พิมพ์ให้งงอ่ะพรุ่งนี้รางตายไหมต้องดูก่อนนะผมวันนี้ที่จริงก็มากะโดดแหละแต่ก็มา stream สักแป๊บหนึ่งครับ ตอนแรกในใจคือกะโดดนะฮะวันนี้ จริงๆวันนี้นี่กะโดดนะเนี่ย คือแบบมาแบบง่วงๆเลย แล้วเราซื้อบลูเบอร์รี่ซีทำไมเนี่ย พี่ทิ้งลิงก์เซิร์ฟเวอร์พี่ไม่ได้เหรอเอาเข้ามาทำอะไรได้แล้วนะครับเนี่ย ทิ้งลิงก์ถ้าตัว stream แนวเนี่ยมันทิ้งลิงก์ไปมันกดไม่ได้ครับ อันนี้เรื่องจริงนะมันกดไม่เข้านะ มันทิ้งแล้วมันจะเป็นลิงก์ขาวครับ เดี๋ยวทิ้งลงให้เลยแล้วกันทั้งนั้นนะ หมุนหมุนหมุนยาวเลยฮะอะไรหมุนหมุน stream หมุนเหรอ พี่มันเป็นอะไรไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ stream หมุนเหรอ จริงจังปะเนี่ย ทำไมพี่เห็นปกติแฟะแกงพี่แล้วล่ะ เอาอีกแล้ว stream หน้าจอหนูค้าง รู้เรื่องครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวน่าจะได้ลงแล้วขึ้นใหม่รอบหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง เอาอีกแล้วอันนี้ อาการเดิมครับอาการเดิมสักครู่ครับผมเดี๋ยวขอปิด เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอลงทิ้งแล้วเปิดใหม่สักครู่หนึ่งฮะ